ชีวิตกูนี่กูเห็นกูเป็นหยังกูเห็นกูเป็นหยังกูเห็นกูเป็นกองขี่บ่กูไม่เห็นหัวกูแน่ถูกกับบ่เลยตนกูบ่มันก็เป็นหน่อยหาหกตัวละแตกส่วนส่วนๆอยู่นี่
ไม่ได้นอน
จะทุ่มจะงามแล้วมันนี่ยังก็รอกกะเดียกูละนายเว้ยเบิ่งดูบุญเบิ่งเฮียนนั่น พูดอ่ะจ้ามันจะขึ้นมาอีหยัง
เอานอนเอานอน
โอ้ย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 
จะ จะอยู่นอนยังไงเอาไปเนี่ย
พูดอ่ะ
ยายครับ ผมบอกเลยนะครับว่าผมไม่ได้ทำอย่างนั้นจริงๆนะครับ ผมก็อยากให้ยายนอน
สิมาหยัง
ขึ้นมานอนกับยายครับกลัวยายขาดความอบอุ่นครับ
หืม
อย่าซุกครับ อย่าซุก
มันตู้ในเหม็นปาก
ยายครับ ยาย ยายพี่ข้าวเจ้าอ่ะมันแนมหน้าผมอะครับ พ่อข้าวเจ้าอะ
จะเฮ็ดหยัง
นวดครับ นวดก่อนนอนได้ไหม
มึงไอ้ชั่วโมงเท่าไหร่
โอ้โห ผมไม่มีตังค์หรอกครับ
ขอพร
เอ่อ
พ่อ
พ่อ
มันจ่ายตังค์อ่ะ
โอ้โหนวดแค่นี้อย่านวดเลยครับ
พ่อ
เอายายครับ อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงยายครับ
อืม
ถ้ายาย ถ้ายายนวดให้ผมอะครับ ใครมากวนยายผมจะปกป้องยายเองครับ
พูดนะพูดนะ
ผมจะให้ยายนอนเลยครับวันนี้ยายครับ
พูดพูดพูด
นวดครับนั่นแหละครับตรงคอด้วยครับสองมือดีครับ
เอาเอาพอแล้วลูกพอแล้ว
เออนั่นแหละครับเอาพอเลยครับ ยังไม่ได้เรียกว่านวดเลยครับ นวดดีๆยาย ยายครับ
มันแนมนานเดียว
เดี๋ยวผมจะนอนให้นวดนะครับ อ่ะยายทำเลยครับทำเลยครับ ทีนี้ทำเลยครับ
ไปไปไปเรียนข้างนอกไปย้ายเปิดประตูไปให้เราไป
บายนวดก่อนยาย ยายครับ นิดเดียวยายนิดเดียว
มื้ออื่นอาบน้ำเด้อพรุ่งนี้อาบน้ำเด้อตกกระโปรงแล้วนี่
ได้ครับแต่ตอนนี้นวดได้ก่อนครับ ปวดเอ็นไปหมดแล้วครับ เอ็นเขาเปรี้ยงครับ ผมอ่ะตอนนี้ผมเอ็นเขาเปรี้ยงครับ
พอแล้วลูกพอละ
โอ้โหยาย
มันมันเวลานอนของยายไม่ใช่เวลานวด
แต่ผมก็อยากนวดครับ ที่ผ่านมาทำไมนวดได้ครับพ่อแบงค์ครับ ผมขอตังค์ร้อยหนึ่งให้ยายนวดได้ไหมครับ
เบิ่งสาย
วาย วาย เอาคุณพอมุมหัวมันผมมุมหัวมัน
ทูเนี่ยตากันเฮ็ดหยัง
ผม ผมไม่ได้เริ่มก่อนนะครับ
พูดน่ะพูดได้หมดมาอยู่มันยังหมดมาอยู่
ลบ ลบ ศึกศักดิ์ศรีเสือสองตัวมันอยู่ทำเดียวกันไม่ได้ดอกยายไปจะทับหัว
ไป
ดีใจมันไม่ต้องรับต้องนอนกันดอกมือนี้นะ
แม่นอีดีนี่เบิ่ง
จิกวนจะจิกจี้ล่ะจิกวน
พุ่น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 
ยายเจ้ากับบ่ต้องนอนดอก
อย่าเออได้เลยครับ
ไปเบิ่งอีเขาขวดมันเล่นขวดอีหยังขวดขวดแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้วเห็นบ่มันหายไปแล้วประตูเปิดเห็นมันไปแล้ว ตอนเนี้ยเขาสวยมานี่เลย เข้าบ้านเลย มาวิ่ง มาเร็ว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 อีขวเสียไปใส่มาแป๊บนึงขอน้ำอีขวก่อน
ไปหาขวดต้นไม้แล้ว
สู้กับนอนไม่ต้องไปกวนยายเจ้าเข้ามาในบ้าน พอให้ยายอยู่นั่นเร็ว
บ่เขาเขามือต้องเขาหมด
ไม่อยากข่าวเบง ๆเข้ามาในบ้าน เข้ามาไม่ต้องมาทำหน้านี้
นั่นกับพ่อไป
มามาเร็วๆมา เจ้า เจ้าเข้ามา เร็วๆ เจ้าให้ยายนอน เจ้าเย็ดนาถ้าแตกว่าจังเลยนะเข้ามา เจ้า เออไม่ต้องมาเคาะประตูกูได้อดึกๆได้อแบบนี้เด้อไม่ต้องมาเลย แล้วกูสิมาพามึงไปหาอีนวลอีก
อืมไป อืมบ่ได้ไปหาเมียแล้ว
บองจะไปบ่หาอีนวลนะ
บ่ได้ไปหากิ๊กแล้ว
นี่ไปบ่ให้มึงไปก็เข้ามามาเข้าเจ้า เข้ามา เออ ต้องไงให้นี่มึงนี่เนาะ มา มึงบ่ได้ซื้อเจ้า